เบื้องหลังกองผีวันนี้ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สตูดิโอ Workpoint ครับ ซึ่งในระหว่างที่ทีมงานกำลังจัดเตรียมอุปกรณ์ และสถานที่สำหรับการถ่ายทำทีมงานเบื้องหลังกองผีก็ได้ลงไปสัมภาษณ์แขกรับเชิญวันนี้ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ก่อนเริ่มถ่ายทำรายการ จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับฟังกันเลยครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับคุณอะไรนะคะ
สวัสดีครับ อาร์ตครับ
คุณอาร์ตวันนี้มาทำรายการอะไรคะ
รายการคนอวดผีครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่จะได้เจอกับพี่หลิว
ผมผมดีใจและรอรอเจอคุณหลิว เพราะว่าผมอยากให้พี่หลิวช่วยติดต่อภรรยา เพราะตอนนี้เขาเสียเราไม่ได้ลากัน
แล้วถ้าวันนี้ได้เจอภรรยาในรายการจะอยากบอกอะไรกับภรรยา
อยากถามเพราะว่ามีอะไร อยากจะสั่งเสียไหม อยากจะคุยอะไรถึงลูกๆไหม อยากให้พี่ริวช่วยสื่อให้หน่อย เพราะว่าเวลาที่อยู่ด้วยกันเราไม่เคยแยกกัน มันทุกสิ่งทุกอย่างมันไวครับ ผมก็ยังตั้งตัวไม่ติดตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีกำลังใจเลย อยากพูดคุยกับเขาบ้างครับ
แล้วตอนที่ทีมงานทักไปนี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากครับ ดีใจผมไม่คิดว่าว่าทีมงานจะจะทักไป เพราะว่าเราก็เป็นคนธรรมดาเนาะ แต่ว่าเราเราก็หาทางที่จะติดต่อเขาทุกอย่างทุกด้านก็มีทั้งโดนหลอกโดนอะไร แต่ถ้าที่เขาทีมงานติดต่อไปเราดีใจมาก ถือว่าเขายังให้ความสำคัญนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในรายการนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
หลังจากที่เราได้เจอกับคุณอาร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ได้พาคุณริวมาที่สตูดิโอเพื่อเริ่มการถ่ายทำนั่นเองครับ ซึ่งการถ่ายทำครั้งนี้นับว่าเป็นการถ่ายทำครั้งแรก หลังจากที่ห่างหายไปนานจากการถ่ายทำในสตูดิโอ เราไปฟังคุณริวกันเลยครับ ว่าคุณริวนั้นรู้สึกอย่างไรบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนบรรยากาศวันนี้ทักทายกันแบบอึมครึมนิดนึงนะฮะเป็นบรรยากาศในสตูคนอวดผี สี่หนึ่งสาม นะครับผมทำไมถึงอยู่ในสตูเหรอครับเพราะว่าคนอวดผี สี่หนึ่งสาม กำลังจะกลับมาแล้วเร็วๆนี้ทางช่อง Workpoint นะฮะคุณผู้ชมฝากติดตามด้วยละกันทุกคืนวันพุธเวลา สี่ทุ่มสิบสาม นาทีทางช่อง Workpoint นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะติดตามความหลอนนะฮะสดๆนะครับหรือว่าติดตามที่ออกอากาศอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็ Ghost ที วี สี่หนึ่งสาม นะครับเข้าไปดูได้นะครับผมก็รวมเรื่องราวความหลอนให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะฮะรวมถึงติดตามไลฟ์สดได้ด้วยนะฮะในช่องทางนี้เลยนะฮะคุณเปิ้ลก็จะไลฟ์สดเบื้องหลังให้ทุกคนได้ดูด้วยครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากำลังจะถ่ายทำในสตูดิโอเดี๋ยวเราจะให้คุณริวสัมผัสอะไรได้จากรูปภาพวันเดือนปีเกิด
ใช่ อืม
คุณริวมีใครอยู่ข้างหลังคุณหรือเปล่า
มีนี่ไงรูปปั้น เขาเรียกหุ่นอะไรนะหุ่นตุ๊กตาอืม
คุณตั้งชื่อว่าอะไรนะ
อะไรนะ ตั้งชื่อเหรอ
คุณตั้งชื่อยังหุ่นอะ
ไม่ได้ตั้งเลย นะฮะ ไม่ได้ตั้งชื่อเลย
พร้อมไหมคุณริว
พร้อมพร้อมพร้อม
โอเคทีมงานพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
record เลยค่ะ
เทป record ค่ะ
อันนี้อยู่กันบรรยากาศสดๆนะคะเรากำลังจะเรากำลังจะบันทึกเทป
ขอสเลดหนึ่งทีจ้า สเลดครับ
อย่าตบหน้าคุณริวโอเคห้ามตบหน้าคุณริวนะ
ค่ะเทป record นะคะ
ชอบ
เข้าดูตัวเลขดูภาพนะคะ เทปห้าสี่สามสอง
ช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผีในค่ำคืนนี้ชาวด้อมคนอวดผีครับเคยได้ยินคำสั่งห้ามที่คนโบราณเล่าต่อกันมาไหมครับที่บอกว่าถ้าเกิดตั้งท้องห้ามไปวัดไม่เช่นนั้นวิญญาณอาจจะมาพรากลูกในท้องไปเรื่องราวในค่ำคืนนี้เป็นเหตุการณ์การสูญเสียของครอบครัวหนึ่งที่ต้องสูญเสียภรรยาและลูกชายไปหลังจากที่เธอได้เดินทางไปร่วมงานศพของญาติหลังจากที่ได้เผาศพญาติเธอก็ได้เสียชีวิตลงในค่ำคืนนี้ก็เป็นเช่นเคยที่คุณลิวจำไว้ได้รับดูข้อมูลอะไรนอกจากรูปภาพของแขกรับเชิญซึ่งจะมีให้เพียงสองภาพเราไปดูสิ่งที่คุณลิวสัมผัสได้กันเลยครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการคนอวดผี สี่หนึ่งสาม นะครับวันนี้พี่ริวได้รับโจทย์จากทีมงานนะครับโดยเพิ่งนำรูปมาให้ดูนะครับโดยในรูปนี้สิ่งที่พี่ริวเห็นนะครับก็เป็นรูปของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ ในภาพเนี่ยมองเห็นแววตาถึงการสูญเสียนะครับแต่คนนี้ยังอยู่นะฮะแล้วก็จะมีอีกรูปหนึ่งนะครับ ก็คือคนนี้นะฮะ คนนี้เนี่ย ในแววตาในรูปภาพไม่มีนะครับคนนี้พี่ริวให้น้ำหนักว่าเขาไม่อยู่แล้วครับถ้าเกิดเขาไม่อยู่จริงนะฮะคนนี้จะห่วงเรื่องครอบครัว เรื่องลูกนะครับผมจากในรูปนี้นะฮะพี่ริวมีความรู้สึกว่าเขามีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่า เหมือนกับมาแฝงหรือว่าทำให้เขาแบบ อยู่ไม่ได้ป่วยเป็นไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับจนอาจจะถึงทำให้เขาเสียชีวิตได้นั่นเองนะครับผมนะฮะนี่ก็คือสิ่งที่เห็นณตอนนี้นะครับ
หลังจากที่ทีมงานให้คุณริวดูรูปภาพทั้งสองรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางทีมงานก็ให้คุณริวไปพักก่อนนะครับ เพื่อนำแขกรับเชิญวันนี้เข้ามาสตูดิโอครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ
เดี๋ยวขอ พี่ดิวออกไปเก็บตัว
เดี๋ยวคุณริวไปเก็บตัวก่อน
เอาเหรอออกก่อนโอเค
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะเชิญญาติเข้ามาแหละ
โอเค
มาเดี๋ยวคุณริวไปดู
ไปไปไป
เมื่อเริ่มการถ่ายทำรายการ คุณริวและคุณอาร์ตก็ได้พูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมคลิปเต็มๆได้ที่ช่อง YouTube Workpoint Official ได้เลยนะครับ ส่วนในวันนี้ทีมงานเบื้องหลังกองผีก็มีคลิปบางส่วนมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยครับ
ผมไม่แน่ใจคือมีรูปมีรูปเขาที่ที่ใช้ในงานแล้วอยู่ในห้องไหม
มีครับ วันนี้ผมก็เอามา
เพราะว่าผมเห็นเขาเดินเดินเสร็จแล้วก็ก็หายไปตรงมุมที่มีรูปอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอรูปหน่อยได้ไหมฮะ
ครับ
เหมือนเขาบอกคุณหรือบอกใครนี่แหละว่ามีใครไม่ค่อยยอมกินข้าวต้องให้ตามประจำ
ชายคนกลางครับ
ทำไมไม่ค่อยยอมกินข้าวล่ะ
เขาไม่ชอบกินข้าวเขาจะชอบวิ่งเล่นไม่สนใจอะไร
เขาจะห่วงอยู่ไม่กี่เรื่องฮะไม่เงินก็ของแล้วก็ห่วงเรื่องกิน
เธออยากให้พี่ทำอะไรให้ไหม พี่ขอโทษที่ยังทำตามที่เคยสัญญาไว้ไม่ได้ในตอนที่เธอยังอยู่ แต่พี่ทำเต็มที่ทุกอย่างแล้ว ไม่ต้องห่วงลูก พี่จะดูแลลูกให้ดีที่สุด ตอนนี้พี่ไปหาหมอกินยาแล้ว เพราะถ้าไม่มีเธอ พี่เป็นอะไรไม่ได้ ไม่ต้องห่วงเรื่องพี่ไปหาหมอนะ พี่ไปหาหมอทุกเดือน เพราะพี่จะดูแลลูกให้ดีที่สุด ส่วนเรื่องเรียนจะพยายามให้ลูกได้ไปเรียนครบทั้งอาทิตย์นะ ไม่ต้องห่วงตรงนี้ แล้วพี่จะไม่ไปวุ่นวายกับใคร จะอยู่กับลูกกับครอบครัวแค่นั้น
หลังจากที่เราถ่ายทำรายการกันเสร็จสิ้นแล้ว ทางทีมงานก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณอาร์ตและญาติๆหลังการถ่ายทำครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับฟังกันเลยครับ
พอเจอคุณริวแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
สบายใจครับ ผมต้องการเจอคุณริวมาก เพราะผมอยากสื่อกับเขา เพราะว่าเหมือนกับว่าภาพสุดท้ายที่ผมกับเขาเราไม่ได้ลากัน แต่วันนี้คุณริวให้ให้ทุกอย่างกระจ่าง ผมสบายใจ เพราะผมโทษตัวเองมาตลอดว่าผมทำให้เขาเป็นแบบนี้
อืม
ชีวิตเขาเป็นอย่างนี้ ครับ
หน่อยเล่าเล่าสรุปให้ฟังหน่อยว่าสิ่งที่คุณทำเคสเมื่อกี้ที่เราถ่ายกันไปคืออะไร
อ๋อคืออย่างนี้คือคือในเคสเนี่ยคุณพี่เขาเล่าเรื่องของภรรยาที่ที่จากไปอย่างกระทันหันนะครับ
มุมขอดู
ทีเนี้ย พี่ริวอ่ะก็ไม่รู้จะทำยังไงเพื่อเพื่อจะรับรู้ได้เพราะว่าคนที่ป่วยแล้วถึงเขาเรียกถึงถึงเวลาของเขาอ่ะคนเหล่านี้เราจะไม่ค่อยได้เจอหรอกเพราะว่าถ้าไม่ใช่ฆาตกรรมไม่ได้ถูกแบบว่าถูกทำร้ายหรือว่าอะไรที่เขายังไม่ได้รับความยุติธรรม ก็ก็จะไม่ค่อยได้เห็นแต่พอสัมผัสไปที่ เล็บ เส้นผมแล้วก็ฟัน ก็พยายามถามเขาว่ามีอะไรอยากให้ช่วยไหมก็สิ่งแรกเลยก็คือ เขาให้ไปเห็นว่าเขายืนอยู่แล้วก็หากระเป๋าแล้วก็มีกระเป๋าอันเนี้ย
เป็นห่วงที่สุด
แล้วก็มีใบใบที่เขาอะไรเนี่ยเขาคิดว่ามันคือสมบัติที่จะต้องให้ครอบครัวเขาได้นี่คืออันแรกอันที่สองก็คือพอคุณพี่เขาพูดถึงเรื่องในครอบครัวปุ๊บเรื่องเกี่ยวกับของที่จะต้องเอาคืนไหมหรืออะไรไหมเนี่ย เขาก็ไม่ได้พูดถึงฮะแต่เขาให้เห็น ให้เห็นว่า ไปทะเลเขาพูดคำเดียวเลยว่าไปทะเลผมก็เลยงงว่าอะไรคือไปทะเลแต่เขาไม่ได้ตอบ แล้วก็ครั้งสุดท้ายเลยก็คือเห็นเขายืนอยู่หน้าหน้าหน้าบ้านแต่ตรงหน้าบ้านแปลกมากคือหลังคามันออกเป็นสีแบบอิฐอิฐส้มๆแล้วเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะไปทะเล
ใช่ค่ะ
นี่นี่คือสิ่งที่ผมรับรู้ได้ประมาณนี้
ใช่เพราะเขาเคยพูดแล้วว่าก่อนที่เขาจะตายสักสองสามเดือน
อืม
เราจะรับลูกอะไม่ตรงเวลากัน หนูว่าเรียนพิเศษเขาไม่ได้เรียน
อืม
แล้วจะเจอเขาเขาบอกว่าเขาอยากไปทะเลกับครอบครัวแต่มันเขาพูดว่าต้องมีสักวันหนึ่งนะแม่นุชเขาเรียกเราอย่างนี้
อืมอืม
ต้องมีสักวันหนึ่งเราไปเที่ยวทะเลหนูก็เลยบอกเออรอคลอดก่อน หนูก็เลยบอกว่า รอคลอดก่อนเดี๋ยวรอให้เราอะมีกำลังทรัพย์มากกว่านี้ใช้หนี้ใช้สินพร้อมเดี๋ยวเราพาเด็กๆไปด้วยกัน
อ่าพร้อมก่อน
ขอขอบคุณคุณอาร์ตและครอบครัวมากเลยนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้ ซึ่งก่อนจะเดินทางกลับก็ได้ร่วมถ่ายรูปกับคุณริวเพื่อเก็บเป็นที่ระลึกด้วยครับ สุดท้ายนี้ทีมงานเบื้องหลังกองผีก็ขอร่วมส่งดวงวิญญาณคุณปอแปะให้ไปสู่สุคติยังสัมปายภพด้วยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ